เมื่อก่อนทุกคนมองหม้อห้อมเป็นชาวนาเท่านั้นที่ใส่กรรมกรที่ต้องใส่แล้วพวกวัยรุ่นอย่างพวกหนูนี่ก็ไม่อยากจะใส่แล้วตอนนี้ผ้าหม้อห้อมเขาขายได้หลักหมื่นหลักแสนน่ะส่งออกด้วยของเด็กรุ่นใหม่ค่ะได้ไปที่อินเดียญี่ปุ่นฝรั่งเศสอย่างไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยแทบไม่มีเวลาพักเลยอ่ะเขาต้องเข้ามาเข้ามาตลอด เมื่อก่อน ป้าก็เป็นข้าราชการครูค่ะตอนนี้เป็นข้าราชการบำนาญครูพอดี ป้า early มาก่อน ก็เลยมาทำหม้อห้อมเพราะป้าทำอยู่แล้ว ผ้าหม้อห้อมเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดแพร่แต่ที่สำคัญมันเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แล้วก็บังเอิญอยู่ที่นี่นี่คือเป็นชุมชนที่เขาเป็นชนเผ่าเป็นไทยพวนที่อพยพมาจากเมืองพวนแขวงเชียงขวางประเทศลาวสองร้อยกว่าปีที่เขานำวิถีชีวิตตรงนี้เรื่องของผ้าหม้อห้อมสืบทอดกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นปัจจุบันรุ่นลูกป้าละรุ่นที่สี่ละ ผ้าหม้อห้อมนี่มันจะต่างกับผ้าอย่างอื่นผ้าชนิดอื่นที่แต่ละชุมชนที่เขาทำเขาจะย้อมเส้นใยแล้วไปทอเป็นผืนผ้าแต่ผ้าหม้อห้อมไม่ใช่ต้องเย็บเป็นตัวแล้วก็เอามาย้อมเสื้อก็ตัดเป็นตัวก่อนกางเกงก็ตัดเป็นตัวฉะนั้นเขาจะย้อมหม้อนินเล็กๆแบบภาคอีสานนี่ไม่ได้ เขาก็เลยต้องปั้นโอ่งปั้นหม้อเพื่อรองรับน้ำห้อมซึ่งเป็นสีย้อมเขาถึงเรียกว่าหม้อห้อมนะคะ ต้นห้อมเป็นพืชล้มลุกความสูงก็ประมาณหนึ่งเมตรขยายพันธุ์โดยวิธีการปักชำ วิธีการเขาทำสีเนี่ยเขาก็จะตัดทั้งยอดนับจากยอดลงมาประมาณแปดนิ้วก็ตัดทั้งก้านทั้งใบเลยเอาไปแช่น้ำสะอาดธรรมดาเจ็ดสิบสองชั่วโมงพอครบเขาก็เอาใบกับก้านทิ้งก็ใช้ปูนขาวหรือปูนที่เขากินกับหมากเติมลงในน้ำสีเพื่อให้สีมันตกตะกอนแล้วใช้ชะลอมตีเหมือนตีไข่พอฟองยุบก็แสดงว่าได้ที่แล้วก็ทิ้งตกตะกอนอีกคืนนึงเช้าขึ้นมาก็กรองด้วยผ้าหนาๆก็จะได้เป็นสีย้อมเรียกว่าห้อมเปียกแล้วทีนี้พอเราได้ห้อมเปียกมาเนี่ยเราเอามาละลายกับน้ำเพื่อจะย้อมมันจะไม่ละลายมันจะเป็นก้อนอยู่เหมือนเดิมทีนี้เขาก็เลยใช้เป็นภูมิปัญญา ที่ป้าเล่าว่าเขาอพยพมาสองร้อยกว่าปีเนี่ยเขาก็ใช้ห้อมเปียกผสมกับน้ำด่างคือน้ำจากขี้เถ้าที่เราหุงต้มกรองเอาก็จะได้น้ำด่างแล้วก็น้ำมะขามเปียกก็คือความเป็นกรดเป็นด่างนั่นเองเนาะมันถึงจะย้อมติด เมื่อก่อน ทุกคนมองหม้อห้อมเป็นชาวนาเท่านั้นที่ใส่กรรมกรเนาะที่ต้องใส่แล้วพวกวัยรุ่นอย่างพวกหนูนี่ก็ไม่อยากจะใส่แล้วที่ป้ามาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ก็เลยนำเอาภูมิปัญญามาพัฒนาเป็นองค์ความรู้ในเรื่องของสินค้าต่างๆค่ะ เราพัฒนาคนรุ่นใหม่รุ่นที่สี่นี่แหละที่ป้าพัฒนาอยู่มันช่วงโควิดพอดีเนาะน้องๆที่เขาทำงานอยู่ทางกรุงเทพก็กลับมาแล้วเขาก็มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็เริ่มเปลี่ยนไปใต้ถุนบ้านแต่ละคนจะมีหม้อห้อมซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นเมื่อก่อนเราคิดว่าผ้าหม้อห้อมตัวละร้อยกว่าบาทก็พอใจขายแค่นี้แหละรุ่นป้านะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เขาสามารถพัฒนาเอานวัตกรรมอะไรต่างๆเข้ามาช่วยตอนนี้ผ้าหม้อห้อมเขาขายได้หลักหมื่นหลักแสนน่ะ เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาละส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยุโรปเข้ามาแล้วก็ไต้หวันจีนสิงคโปร์เวียดนามนี่เริ่มเข้ามาแล้วถามว่าเขารู้ได้ยังไงเขาบอกเขาดู Google มาแล้วก็เพื่อนที่มาบอกต่อเขาไปเพราะเขาจะสนใจเรานึกว่าเขาไม่สนใจเนาะก็จะทำกิจกรรมเล็กๆนี่แหละทำเวิร์กช็อปทำผ้าหม้อห้อมมัดย้อม เดี๋ยวนี้มันมันพัฒนาไปแล้วหม้อห้อมเป็นสายเดี่ยวไปแล้วค่ะหม้อห้อมเป็นสายเดี่ยวแล้วแล้วก็เอาแนวแฟชั่นอะไรเข้ามาได้เยอะเพราะว่าเราจะมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลืออยู่พัฒนาในนวัตกรรมของเรานะคะแล้วก็ออกแบบให้เราก็จะเป็นแบบที่ทันสมัยที่เราคิดไม่ถึงว่าเอ๊ะมันจะขายได้ไหมแต่มันขายได้แล้วการทำตลาดก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องมีสต็อก เมื่อก่อนนี่เต็มบ้านเลยของรอคนมาซื้อแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่รอ pre-order อย่างเดียวนะคะเราทำตามออเดอร์ที่เขาสั่ง ก็มีเสื้อผ้าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายพวกสร้อยพวกอะไรมีแล้วก็พวกของเคหภัณฑ์ของใช้ในห้องนอนห้องอาหารห้องรับแขกแล้วก็มีของใช้ของที่ระลึกพวกพวงกุญแจคือเศษผ้าเมื่อก่อนนี่เราทิ้งไปหมดแต่เดี๋ยวนี้เราก็เอามาพัฒนาเป็นรูปแบบแบบนี้ไม่ได้ทิ้งเลย แต่เราก็ภูมิใจเนาะคือรักษาความเป็นภูมิปัญญาของเราที่ขายได้ทุกวันนี้คือขายความเป็นภูมิปัญญาของเราแล้วก็พัฒนาต่อยอดออกไปอย่างนี้เพราะว่าถ้าคนรุ่นใหม่ไม่มารับต่อมันก็สูญที่ที่เราละเราก็สามารถที่ไปต่อให้เขาไปต่อยอดอีกค่ะส่วนมากก็เป็นคนในชุมชนป้าก็ภูมิใจที่ว่าสร้างรายได้ให้ชุมชนเนาะสร้างงานสร้างรายได้สร้างทุกอย่างให้ชุมชนแล้วอยู่แบบยั่งยืนด้วย ก็อยากจะให้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อยอดพัฒนาโดยใช้นวัตกรรมอะไรต่างๆเข้ามาช่วยเพื่อจะได้โปรโมทให้รู้สินค้าของเราเนี่ยสามารถไปต่างประเทศอะไรได้อยากจะเห็นห้อมเราสามารถเป็นห้อมโลกได้ทั่วโลกจะรู้จักเราเนี่ยเหมือนกับรู้จักยีนนะคะถ้าห้อมเนี่ยดีที่สุดก็ต้องที่แพร่นะอะไรอย่างนี้นะคะ